โอเคโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอไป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  เฮ้ยแถบนี้เกิดเยอะครับทุกคนแถบนี้เกิดเยอะ จงดับ สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น อี พี ที่ห้าสิบสี่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับผมโอ๊ย อะไรเข้าตัววะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับผมผมจะมาหา trident กันนะครับหรือเรียกว่าสามง่ามนะครับทุกคนก็ผมบอกก่อนเลยนะครับคลิปนี้อาจจะได้หรือไม่ได้ผมก็จะเอาคลิปนี้ลงนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมก็มาฟาร์มเลเวลสักพักแล้วนะมาฟาร์มนอกรอบนะครับผมนี่ ปึ๊บเดี๋ยวขอฟาร์มอีกสักนิดนึงละกันนะครับผมต้องการเวลสักห้าสิบหกเอ้ยหกสิบห้านะครับเล่นมุกหรือเปล่าโอเคไป สักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้วนะครับหกสิบห้าเรียบร้อยเดี๋ยวใส่ปีกนิดนึงเดี๋ยวขอทิ้งอันนี้นิดนึงนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอาไปเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอแบบพักผ่อนนิดนึงนะครับทุกคนมาฟาร์มคือฟาร์มของเนาะหลังจากที่ผมทำฟาร์มแบบเยอะมากๆเลยนะครับช่วงนี้เนาะมีน้องคนนึงนะผมบอกให้ผมทำฟาร์มอ่า Wither Skeleton นะผมก็ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ต้องการทำอยู่พอดีเนาะแต่ว่าขอพักสัก อี พี สอง อี พี ก่อนนะครับช่วงนี้คือไม่ไหวจริงๆนะสร้างเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มของกันแบบชิวๆกันดีกว่านะครับไปกลับโลกกันดีกว่านะครับ อ่าเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับของไม่ลืมเนาะโอเค ไปเรากลับโลกกันเลยดีกว่านะครับเลเวลเราได้มาหกสิบห้านะครับผมโคตรจะเยอะเลยนะครับโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวมันโหลดโลกนิดนึงผมเพิ่งเข้าเกมนะครับมันเลยแบบอ่าไม่ได้โหลดโลกโอเคน่าจะได้สักพักแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมขอไปแลกสมุด enchant นิดนึงนะครับหลังจากที่ผมได้ไปทำการหานอกรอบมานะครับหานอกรอบมานะครับเออโอเคเดี๋ยว เอาสมุด enchant มา สมุดอืมสมุดเราไปไหนหมดวะ สิบเล่มโอเคน่าจะพอแล้วนะครับผมไป นี่เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ เอ้ยอันนี้ยังไม่มืดใช่ไหมโอเค นอนไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมมาให้ทุกคนดูนะครับลงมาลงมาลงมาตามมาตามมานะครับผมก็จะเป็นร้านค้าของผมเลยนะครับผมตลาดเนาะก็ผมได้ทำการอ่าหาไปแบบเยอะมากๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพนี่ประสิทธิภาพอันนี้คือแบบอันนี้คือยังไม่ได้นะครับผมที่ผมไม่ได้อันนี้ไว้นะคือแบบนานนะครับขี้เกียจถามอันนี้คงทนสามเนาะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ทนระเบิดอันนี้ยังไม่มีนะครับผมมีหรือเปล่าไม่มีเอออนุภาพนะครับเออผมไม่ได้เขียนได้ไงวะช่างมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพ่อค้าไข่ธนูนะครับผมนี่เวลาเราแบบเราต้องการทำเครื่องยิงนะครับทุกคนเวลาเราทำฟาร์มอะไรใช่ไหมเราก็อาจจะต้องใช้เครื่องยิงเนาะเดี๋ยวไม่ต้อง craft ธนูนะครับก็แลกจากไอ้ตรงนี้ได้เลยนะง่ายดีนะครับผม โอเคแล้วมาตรงนี้นี่โชคลาภนะครับผมประมาณนี้เนาะโอ้โหอันนี้ name tag นะครับนี่ชัดเจนป้องกันไฟสี่อาอนุภาพ อันนี้โจมตีศักดิ์สิทธิ์โชคลาภอุ้ยโชคลาภสี่มันมีด้วยเหรอโชคลาภสามมาไงโชคลาภสี่อืมมันไม่มีนะเดี๋ยวขอทุบออกนิดนึงแล้วกันเนาะ สงสัยผมน่าจะแบบมึนนะครับน่าจะมึนทำดึกไปหน่อย โชคลาภวันนี้จริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าเรามันมีอยู่แล้วนะตรงข้างหลังนะครับโอเคก็อันนี้ไม้สัมผัสนะครับผมอันนี้เป็นอะไรประจุไม่รู้ไม่มีนะครับอันนี้ป้องกันนะครับผมนี่มาดูข้างหน้ากันดีกว่าข้างหน้าก็จะเป็น นี่ทนระเบิดอันนี้เบ้าดูขนนกนะครับผมก็ได้แลกมาใส่แล้วเนาะนี่เบ้าดูขนนกนะครับโอเคต่อไปนะผมผมจะแลกมาเป็นคงทนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเอ่ออันนี้ความคมอันนี้ชิมแชงนะผมก็ผมจะลงมาแลกคงทนสักนิดนึงเนาะผมเอาไว้ไหนว่าคงทนโอ้อันนี้นะครับผมเดี๋ยวแลกมาสักกี่เล่มดี อ่าหมวกอันนี้ผมยังไม่ใส่หนึ่งเล่ม อ่าสองเล่มสามเล่มสี่เล่มนะผมโอเคไปสี่เล่ม หนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่ม โอ้ยสี่เล่ม โอเคประมาณนี้ได้ไหมสี่เล่ม ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเอามาใส่นี่นิดนึงแล้วกันเนาะ ห้าเล่มไปเลยโอเคไป ได้แล้วมั้งเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปตีบวกนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราไปหา trident กันนะครับคลิปนี้ก็ชิวๆเนาะ เจอก็เอาลงไม่เจอก็เอาลงนะครับผมคลิปนี้เนาะคือ ปึ๊บ อ่านอนไม่ได้จริงๆด้วยโอเคเดี๋ยวผมขอไปตีนิดนึงละกันก็อันนี้ก็เก็บไปนะครับ โอเค อันนี้ใกล้แตกอย่างอู้ไม่แตกเลยเหรอโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาประมาณนี้อันนี้ก็ตีใส่ไปเลยวู้ใช้ทีละสิบแปดโอ้ my god เยอะเหมือนกันนะ เร็วหายไปอันนี้สิบได้อยู่ อันนี้ โอ้ไม่นะทุกคนเลเวลผมเหลือสาม <laughs> โอ้ผมหาเลเวลมาหกสิบกับเลเวล เลเวลเหลือสามนะครับผมไม่ได้ตีอันนี้อันหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำกันอีกทีนะครับเลเวลก็ไม่ใช่ปัญหานะครับทุกคนผมหาแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆนะครับไม่ถึงห้านาทีผมได้เลเวลมาสามสิบเลเวลแล้วแบบโคตรดีเลยนะครับก็ใครอยากที่อยากได้เลเวลเยอะๆให้ผมนะครับก็อย่าลืมไปดูฟาร์มเอนเดอร์แมนผมนะไปดูได้เลยนะครับที่ช่องนะ อี พี เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอ้เหลืออีกสองเล่มอะ แย่แย่แย่ตอนแรกผมคิดว่าจะพอไงเลเวลหกสิบห้าแต่มันไม่พอไงคือโอเครู้สึกว่าจะ พูดเยอะเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มหากันเลยดีกว่าเนาะก็ที่ผมไปดูมานิดนึงนะครับว่าไอ้เจ้า อ่าซอมบี้ดาวนะผมมันจะเกิดตามธรรมชาตินะครับก็มันจะเกิดได้ทั้งทะเลแล้วก็ตามแม่น้ำนะครับผมตามแม่น้ำร่องเล็กๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ นี่ประมาณแบบนี้เลยนะครับร่องน้ำแบบนี้เนาะแต่ว่ามันจะต้องเป็น biome ไอ้นี่นะครับทุกคนนี่ ทุกคนให้เปิด biome ดูนะมันจะเป็น biome river นะครับนี่นี่เห็นปะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ biome river เนาะอันนี้จะเป็น biome plains นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่าเอา อ๋อ forest นะครับโอเค ผมไปดูมาไงอะ plains อ่าประมาณนี้นะครับผม forest เห็นไหมตรงนี้จะเป็นริเวอร์นะโอเคก็เลยเกิดตามนี้เลยนะครับแต่ว่ามันต้องมืดนะครับทุกคนมันต้องเป็นตอนกลางคืนเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมตัดเป็นช่วงช่วงช่วงไปเนาะ เออนะครับเดี๋ยวหาสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะผมถ้าไม่เจอก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่อยากให้เจอนะผมอยากได้นะครับผมอยากได้ เดี๋ยวผมขอหาห้วยที่มันแบบ อ่าใหญ่ๆนิดนึงได้ไหมอันนี้มันเล็กไปนะครับได้อยู่นะริเวอร์ตรงนี้ ได้อยู่นะครับก็ไอ้เจ้าซอมบี้น้ำนี้นะผมมันจะเกิดอ่าบริเวณตรงข้างล่างตรงนี้เลยนะผมบล็อกสุดท้ายจากน้ำเนาะ ใช่นะถ้าผมดูไม่ผิดเนาะมันจะเกิดมันจะเกิดข้างล่างสุดเลยนะครับโอเคตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วนะครับผมก็รอดูสักนิดนึงเนาะว่าจะได้จะมีผลเอ้ยใช่ จะได้ผลหรือเปล่านะครับผมมันจะมีตัวเกิดหรือเปล่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับผม ตรงนี้ ก็ฝนพรึมพรำไปนิดนึงนะครับผมโอเค รอดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวเกิดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผม ผมเล่น Minecraft มาผมยังไม่เคยหาเลยนะครับผมไอ้เจ้า trident อันนี้เนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมไม่เคยหานะอันนี้เป็นการหาครั้งแรกของผมเลยนะครับทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้นะครับก็ เนาะ อืมผมเคยไปหาตรงทะเลแล้วนะครับแต่มันไม่เจอนะก็เลยแบบเปลี่ยนมาหาตามแม่น้ำนะครับผมเออก็ต้องมีเกิดบ้างแหละเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าลองแบบไปไกลๆนิดนึงนะไปไกลๆนะครับไปไกลๆ โอเค เดินเล่นสักนิดนึงเดินเล่นนะครับเดินเล่นอู้ตอนนี้ชุดเกราะเราก็น่าจะแบบอู้ก็เยอะนะครับผมเหลือไอ้นี่ใส่สะท้อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เลยเนาะเพราะว่ายังไม่เจอเลยนะครับแต่อีกสักแป๊บก็น่าเจอละอืมไม่มีเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยเล่นๆกันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวมาดู achievement ผมหน่อยละกันเนาะนี่นะผมก็ achievement ผมได้แบบผ่านไปเยอะนะก็เยอะแล้วนะครับผมเหลืออันนี้อ๋อ อ๋อรักษานะครับเดี๋ยวอ๋อรักษาเอ้ยรักษาชาวบ้านผีดิบ ได้นะครับได้อันนี้อะไรใส่ไล่มน ไล่มนใส่ไอเทมที่โต๊ะ อ๋ออันนี้ผมยังไม่เคย craft เลยนะครับผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนาะผมไม่เคยทำโต๊ะ enchant เอ้ยไม่ใช่โต๊ะเวทมนต์เลยนะครับเนาะไม่เคยทำเลยนะครับ อืมประมาณนี้เนาะอุ้ยตัวล่อฟ้าอะไรประมาณนี้ได้เวลาผจญภัยโอเค อ่าอันนี้อู้อันนี้ผมยังไม่เคยแบบไปหาเยอะๆเลยนะครับผมมีอยู่นิดเดียวเองเนาะ โอเค อู้วันนี้จุดจบอีกครั้งโอเคเดี๋ยวสักวันเราต้องทำ achievement ให้หมดนะครับผมคิดว่าเนาะสักวันนะครับสักวันแต่มันมี achievement ที่มันยากๆอยู่นะผมนั่นก็คืออ่าอันไหนว่า เอฟเฟกต์อ๋อไม่ใช่ อันไหนว่าที่มันแบบเอฟเฟกต์เยอะๆมีเอฟเฟกต์ยาทุกอย่างเอออันนี้นะแน่อันนี้นะครับเนาะมีเอฟเฟกต์ยาทุกอย่างเลยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ มีอะไรบ้างล่ะโห เยอะนะครับเยอะมากเอออืมไม่มีตัวเกิดเลยนะครับทุกคน เราบินขึ้นสูงนิดนึงไหม อุ้ยบินให้บินไม่ขึ้นเลยโอเค ขอลองบินขึ้นสูงนิดนึงละกันเนาะเผื่อจะเจอนะครับเผื่อจะเกิดเกิดแต่ปลาหมึก เกิดแต่ปลาหมึกนะ โอเคก็ ก็ประมาณนี้นะครับผมมันเกิดยากนิดนึงนะเกิดยากเลยนะครับซอมบี้น้ำว่าเกิดยากแล้วนะครับผมการที่เราจะให้ซอมบี้น้ำเกิดแล้วก็มี trident นี่ยากกว่านะครับทุกคนและที่ยากกว่านั้นนะครับก็เราจะตียังไงให้มัน drop trident นะครับมันยากโอ้แบบ ปวดหัว โอ้มันจะ drop มันจะ drop ไหมเนี่ยชาติเนี่ย ถามจริงก็อันนี้ริเวอร์นะครับนี่ตามห้วยน้ำนี้มันก็เกินหมดเลยนะ ริเวอร์นะครับแต่ว่าต้องอาศัยดวงนิดนึงนะครับว่ามันจะเกิดให้เราหรือเปล่าแค่นั้นแหละเนาะ อุ้ย สวัสดีครับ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 โอเค โอ้ยซอมบี้ยังเกิดเลยอ่ะทำไมซอมบี้น้ำไม่เกิดอ่ะผมคิดว่านะผมถ้าผมได้ไอ้เจ้า trident มานะครับผมจะตีบวกเป็น สายฟ้านะผมเวลาปาแล้วฟ้าผ่าตูมโคตรเท่นะครับหรือไม่ก็เราหาทั้งสองอย่างเลยนะผมจำได้อยู่นะครับว่ามันมี enchant ทั้งสองอย่างที่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะผมนั่นก็คือเวลาเราอยู่ใต้น้ำเราคลิกขวานะครับมันจะพุ่งไว้เนาะมันจะพุ่งตาม trident นะครับคือแบบเราจะสามารถอ่าเคลื่อนไหวใต้น้ำได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าสายฟ้านั่นแหละที่ผมไปดูมามีสองอย่างเนาะแต่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะหรือไม่ก็เอาทั้งสองอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทั้งสองง่ามเลยนะครับ เอ้ยสามง่ามสองอันนะครับไม่เกิดเลยนะครับผมอันนี้ผมได้มาตัดไม้ไว้นะอู้ตั้งแต่ตอนไหนอยู่เนี่ยโคตรนานนะครับทิ้งไปก็เดี๋ยว มืดๆอย่างนี้ไปทำน้ำยากันดีกว่านะครับน้ำยาเนาะเดี๋ยวเราไปทำยามองเห็นใต้น้ำกันดีกว่านะครับ แปะแปะแปะเพื่อจะดีขึ้นเนาะเพื่อจะดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว อืม Nether wart ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับผมแต่ที่แน่เรามีแครอทเนาะเรามีแครอททองนะครับผมแล้วก็ อ่า redstone เหรอ อ๋ออันนี้ผมลืมบอกเลยนะครับกุหลาบเขียวนี้ผมได้มานานแล้วนะคือผมโดน Wither ฆ่านะครับมันเลยได้มาคือได้มานานแล้วนะได้มานานแล้วลืมบอกเลยนะครับ โอเค อืมโอเคนี่เอามาหนึ่งอันประมาณนี้โอเคแล้วก็และก็เดี๋ยวเราต้องใช้เป็น ขวดน้ำนะครับขวดน้ำนี้ไม่เคยเก็บไว้เลยเนาะชอบเปิดแล้วไม่ปิดโอเคขวดน้ำ แล้วอย่างสุดท้ายนะผมนะคือ Nether wart เนาะไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนนะครับไปเอามาสักอันนึงพอละ ไม่เกิดเลยนะซอมบี้น้ำนะครับผมไม่รู้ว่าเขาทำฟาร์มกันยังไงเนาะแต่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาก็น่าจะนั่งหากันอย่างนี้แหละมั้งเนาะไม่น่ามีอะไรนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่กรรมโอเคเดี๋ยวอู้มีอยู่เยอะเลยนี่หว่าโอเคเดี๋ยว เฮ้ย มันไม่ได้ใช้เป็นแครอททองนี่มันใช้เป็นแตงโมทองหรือเปล่าผมจำจำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวขอลองดูก่อนละกันเนาะนี้ไปตักน้ำ เฮ้ยผมลืมจริงนะครับทุกคนมันใช้เป็นอะไรนะน่าจะแครอทละมั้งเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเครอสักนิดนึงนะครับชิวๆนะคลิปนี้โอเคเรียบร้อย ดูซิได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นผลอะไรเอ่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะอ๋อโอเคได้ผลนะครับนี่นี่นี่ยาแห่งวิสัยทัศน์กลางคืนเนาะอันนี้แหละปึ๊บแล้วก็ใส่ redstone เพื่อให้มันระยะเวลานานขึ้นนะครับอันนี้เนาะอ่ามันจะได้เป็นแปดนาทีไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจากสามนาทีเป็นแปดนาที โอเค รอสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะนั่งงมดำหาอีกนานเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยไป let's go ดีกว่าตอนนี้ตอนคืนอยู่ไหมเดี๋ยวเพิ่งเช้านะอย่าเพิ่งเช้านะ โอเค ไปหาที่เดิมนะครับไปหาที่เดิม ห้วยน้ำตรงนี้ อืมโอ้ creeper ผมนึกว่าซอมบี้น้ำ จะเลยละกัน อุ้ย โอเค ชัดเจนสว่างโอ้สว่างแจ่มแจ้งเลยนะแต่ซอมบี้น้ำไม่มีเลยนะครับตรงนี้หรือว่าห้วยมันเล็กไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปที่อื่นเนาะลองไปที่อื่นนะครับโอเคอุ้ยตรงนี้ลึกอยู่นะผมว่าได้นะครับตรงนี้เนาะ คือห้วยน้ำแบบนี้ผมคิดว่าได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว รอดูสักแป๊บนึงเนาะ อ่าอุ้ยตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นะครับผมกองโจรนะอันนี้ผมเจอนานแล้วนะครับเผื่อใครแบบเข้ามาดูใหม่โอเคเดี๋ยวขอบล็อกสักนิดนึงเนาะ ปึ๊บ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 เดี๋ยวคิดว่าผมจะอ่ารอดูบริเวณนี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวเราต่อขึ้นไปสักนิดนึง เผื่อว่ามันจะเกิดนะครับ สำหรับประมาณนี้น่าจะสูงพอแล้วนะครับผมโอเค ถามจริง ผมถามจริงครับ อันนั้นกองโจรมีกองโจรมีรามะแต่ไม่มีซอมบี้น้ำเลยครับเดี๋ยวสักพักอ่ากลายเป็นซอมบี้น้ำแล้วนะครับเนื่องจากมันดำน้ำนานเนาะไม่ถือ trident เลยนะครับผมจะไม่ลงไปฆ่าละกันเดี๋ยว อ่าหาตัวที่มันถือ trident นะครับ เอาเช้าแล้วเหรอ โอ้โห ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราอุดแม่น้ำนะครับอุดแม่น้ำ ทำเป็นที่มืดๆเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะได้นะครับน่าจะได้ผลมั้งนะครับมั้งนะลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้หรอกโอเค เพราะว่าเรามีน้ำยามองเห็นใต้น้ำอยู่แล้วเราเราไหวอยู่แล้วนะ คือเราดำน้ำไปตีมันก็ได้นะครับ อึ๊บโอเคอุ้ยเริ่มมืดนะเริ่มมืดนะเริ่มใช้ได้แล้วนะครับผม มาเกิดให้เห็นเป็นบุญตาได้ที่เถอะเอาจริงนะครับทุกคนตั้งแต่ผมเล่นมาผมเจอ trident อยู่ไม่กี่รอบเองนะครับไอตัวตัวที่มันติด trident เนาะแต่ผมฆ่าไปก็ไม่ drop นะครับมันได้ drop ยากนะครับ drop ยากไม่พอแถมเกิดยากอีกเกม Minecraft นี่เนาะมันได้เป็นของ rare นะครับเนาะคือหายากขนาดนี้ ถ้าใครเจอก็โชคดีไปนะครับแต่ผมไม่เจอนะเล่นมาตั้งห้าสิบ อี พี แล้วนะครับ โอเคตรงนี้อ่าบล็อกหมดแล้ว ได้อยู่นะตึกตึกโอเคเดี๋ยวไปเอาบล็อกเพิ่มได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองดำดูไหมมืดนะครับผมคิดว่าน่าจะมืด อืมใช้ได้อยู่นะ ไม่แย่นะครับทุกคนผมเห็นผมเห็นความเจริญว่าผมเห็นความเจริญเดี๋ยวอุดให้หมดเลยก็ได้แม่น้ำตรงนี้นะครับระหว่างรอตอนกลางคืนเนาะอืม ใช้ได้เดี๋ยวไปขุดดินเพิ่มนิดนึง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวปักไฟนิดนึงปักไฟ มอนสเตอร์รอบข้างจะได้บล็อกเกิดเด้อ ปักเยอะๆเลยปักเยอะๆเลย ปึ๊บ น่าใช้ได้อยู่แล้วมั้งเนาะมืดหรือยังเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันนะ โอ้ก็ ก็มืดพอสมควรนะครับผม มืดนะ มองนะไม่เห็นเลยนะครับรอสักแป๊บรอสักแป๊บเผื่อจะเกิดโอเคเดี๋ยวขอไล่ปักไฟนิดนึงมืดแล้วมืดแล้วตอนนี้มืดแล้วนะครับ มาขอเกิดให้เป็นบุญตาหน่อยก็ดีนะครับวันนี้ไม่ต้อง drop ก็ได้ขอให้แค่เกิดก็พอ อุ้ย <laughs> เอาแกะมาทำอะไรอะเอ้ยแพะแพะไม่ใช่แกะนะครับแพะแพะแพะมันทำอะไรเมื่อกี้โอ้ลอยได้ตอนแรกตกใจหมดนึกว่าจะชนผมอยู่ดีก็ลอยขึ้นฟ้า โอเคประมาณนี้ไอ้เขียวอีกแล้วเมื่อกี้เห็นแบบแบบไปไหนแล้วเอ่ย นี่ไง โอเคประมาณนี้ระหว่างนี้ก็ต่อไปเหมือนเดิมละกันไม่เกิดเลยนะครับผม อืมเริ่มเครียดละเริ่มเครียดละ วันนี้ผมจะมาตามหา trident แต่ว่าซอมบี้น้ำไม่เกิดสักตัวอันนี้ก็ไม่ได้นะเออก็เกิดให้เห็นหน่อยนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีตัวเกิดแล้วใช่ป่าวะเฮ้ยหรือว่าซอมบี้มาจมน้ำครับทุกคน เฮ้ย โอ้แต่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 ก็ไม่มี trident อยู่ดีนะครับก็ไม่เอาอะ คาทิ้งไป เฮ้ยมันเกิดมันเกิดยังไงผมงงไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไม่ใช่แน่เลยเมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้มันแบบมันจมน้ำอยู่นะเมื่อกี้ยากจริงโอ้โหวันนี้ หายากเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ลองแบบไปไปไปที่อื่นบ้างนะเพื่อจะเจอนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคิดว่าเราลองกลับไปที่ทะเลดีกว่าไหม ผมรู้สึกว่าไม่มีตัวเกิดเลยนะเอาจริงๆนะครับดูดิ โล่งเลยนะโล่งโจ้งเลยนะครับไม่มีตัวเกิดเลยโอเคเดี๋ยวลองกลับไปทะเลดีกว่านะครับไป กลับไปทะเลเนาะเพื่อเพื่อจะเจอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หมดผู้หมดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับแปลผู้นิดนึงเนาะ ถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ย เออโอเคถึงอยู่เนาะ เดี๋ยวผมลองไปทะเลดีกว่านะครับเผื่อจะเจอเนาะทะเลนะครับทะเล เผื่อจะมีตัวเกิดทะเลใกล้บ้านเราก็มีนะครับผมทะเลตรงนี้เนาะ อู้เดี๋ยวก็ซอมบี้น้ำตกใจหมดถ้าซอมบี้น้ำนะ ผมโคตรเสียเวลาเสียเวลาไปตรงนู้นนานมากอ่ะอ่าตรงนี้มันเป็น biome biome อะไรวะ biome ocean นะครับไม่รู้ว่า จะมีเกิดหรือเปล่า อืมขอลองหานิดนึงผมขอลองเดินไปตรงที่อ่ามันเคยมีแบบมีซอมบี้น้ำเกิดเนาะเท่าที่ผมจำได้นะผมขอลองไปดูนิดนึงมันคือ biome อะไรเอ่ย แต่เดี๋ยวขอลองไปดูสักนิดนึงเนาะ โอ้นี่ไงซอมบี้น้ำเกิดแล้วมันคือ biome อะไร biome ocean ธรรมดานะครับผมโอ้ย ไม่มีไม่มี trident นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองอ่าตัวนี้สักนิดนึงเนาะ ลองขึ้นที่สูงๆนะครับเผื่อจะเกิดเผื่อจะเห็นมันเกิดนะครับ ลองดูสักนิดนึงผมเสียเวลาไปตั้งนานนะครับทุกคน ผมรู้สึกเสียดายเสียดายเวลานะครับไม่ใช่อะไรเสียเวลาเวลาโอเค ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราคอยส่องนะครับว่ามีซอมบี้น้ำที่มันแบบถือสามง่ามหรือเปล่านะถ้ามีถือนะครับเดี๋ยวเราลงไปตีเนาะแต่ตอนนี้ไม่เห็นเลยนะครับ อ่าตอนนี้เช้าอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห เช้าอย่างไวนะ ยังไม่ทันเกิดเลยนะครับผมซอมบี้น้ำเรายังไม่ทันเกิดเลยนะเช้าอีกแล้วนะครับ อู้โอเคมีซอมบี้น้ำตรงนี้ตัวหนึ่งอ่าโอเคมีไหมมีแบบตามซอกตามซอยไหมครับทุกคนถ้ามีแบบ เราดำหาเนาะเผื่อจะเจอนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามาหา trident แต่เรามาเจออะไรเนี่ย เรามาเจอรางรถไฟเฉยเลยนะครับทุกคน โอเค เฮ้ยเจอรางรถไฟเฉยเลยโอเคเดี๋ยวขอสำรวจสักนิดนึงละกันมีอะไรไหมเนี่ย โอ้โหใหญ่เนี่ยโอ้โหรางรถไฟใต้น้ำด้วย โคตร Amazing โอ้โหซาลาเมเดอร์ไม่เอาแล้วนะครับผมที่บ้านเราเยอะแล้วเนาะ โอ้อู้มรกตโอเคเดี๋ยวเก็บสักนิดนึงแล้วกันเอานี่นะผมใหม่สัมผัสเก็บเนาะ เราจะได้มาเป็นบล็อกแบบนี้เลยนะครับผมนี่เอาไปตกแต่งได้เนาะโอ้ ได้ชิเมนต์ อ๋อปกติเราไม่เคยขุดเอ็มแล้วจากไอ้ตรงนี้เลยนะครับโอ เคผมคิดว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมเดี๋ยว เราตัดไปตอนตอนกลางคืนดีไหม น่าจะดีนะผมตัดไปตอนกลางคืนเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้มันตอนเช้านะครับมัน ไม่มีซอมบี้น้ำเกิดอยู่แล้วอะ โอเค มาแล้วอู้ซอมเอ้ยโอ้ไม่ถือ ไม่ถืออะไรเลย อู้ตัวนี้เกิดเยอะว่ะ โอเคได้หวดกันสักหน่อย อืม อาจจะมีเกิดก็ได้นะมืดๆอย่างนี้นะครับไม่แน่อู้ อู้ มาไงเนี่ย อู้หมึกโอเคเอาเก็บมานะครับเก็บมาอู้หมึกฟรีสามอัน ได้อยู่ โอเคอย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะครับผมว่ามันสามารถเกิด biome ocean ได้เนาะ biome ocean นะครับนี่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วโอเค ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ อ่าโหตรงนี้น่าเป็นถ้ำสวยอยู่นะครับแต่ว่า มืดตึ๊บเลยว่ะ โอเค โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอตอนคืนดีกว่านะครับเผื่อจะเกิดเยอะกว่านี้ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมผมก็ไปฟาร์มไม้มานิดนึงเนาะ ไป ลองดูอีกสักรอบนะครับว่าจะมีตัวเกิดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน กินยารอบสุดท้าย นะดูสิจะมีตัวเกิดหรือเปล่า อาจจะแจ็คพอตแบบเจอเลยก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอดู อาจจะแจ็คพอตไงแจ็คพอตแบบเกิดเลยอะไรอย่างนี้มีไหมเมื่อกี้เราบินผ่านมันยังเกิดเลยเนาะหรือว่าเราต้อง เอ เอฟ เค ประมาณตรง ตรงนี้ ได้ไหม อันนี้แบบระดับแบบต่ำมากเลยนะ ลองดูสักนิดนึงนะครับผมเผื่อเกิดนี่นี่นี่น่าจะ ocean เหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันนะครับนี่ monster เกิดแล้วนะเฮ้ย เกิดมาได้แล้วเมื่อกี้แค่เราบินผ่านนะครับทุกคนเมื่อกี้เกิดมาต้องสองตัวนะเออ อันนี้เรายืนเฉยๆไม่ได้เกิดเลยนะครับผมงงนะ เดี๋ยวนะต้องใส่ต้องบินผ่านต้องใส่ต้องบินผ่าน ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ต้องบินผ่านนะปึ๊บ ก็ไม่มีตัวเกิดอยู่ดีนะครับผม ปกตินี่ซอมบี้น้ำแบบก็เกิดปุ๊บมันจะว่ายขึ้นมาเลยใช่ไหม มันจะว่ายมาเร็วนะครับจังหวะนี้มันต้องว่ายขึ้นมาเร็วแต่มันไม่ว่ายอ่ะมันไม่เกิดนะ อุ้ย ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีของดีหรือเปล่าทำไมเป็นหินดำอย่างนี้ล่ะ โอ้ ของดีนะครับผมโอ้โหโอ้แล้วติดใจตรงนี้ด้วย ขอคุณเซนิดนึงได้ไหม อืม ของดีนะครับผม ก็เดี๋ยวขอมาพิกัดนิดนึงละกันนี้เพื่อมาขุดเพิ่มนะ อุ้ยสวยดีนะครับบองนี้สามารถเอาไปสร้างได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเก็บมาประมาณนี้พอก่อน หาซอมบี้น้ำนะครับหาซอมบี้น้ำไม่เกิดเลยนะ อู้นั่นไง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  เกิดแล้วเกิดแล้วอู้ไม่มี trident นะครับทุกคน ไม่มี trident หรอครับ อืมโอ้โอ้ spawn หายไปแล้ว โอ้คืออย่าง ทำไม spawn หายไปไวจังเลย ถ้ามี trident นี่มัน spawn หายไปนี่ผมโกรธนะเอาจริงนะโกรธเลยนะนะลองว่ายวนสักนิดนึงเพื่อจะมีเกิด อันนี้ biome ocean นะครับทุกคนก็มีเกิดนะ ocean อ่า หรือว่าเราต้องลองดำน้ำวะ แน่แน่แน่ดำดำน้ำนิดนึงดำน้ำนิดนึง ทำทุกวิธีทางนะให้มันเกิดแต่มันก็ไม่เกิดนะครับ โอ้ gravel เยอะดีนะตรงนี้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย อืม มีแต่ปลาเกิด ปลาเกิดผุดผุดผุดเต็มเลยนะ อู้นู่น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 โอ้เกิดแต่ไม่มี trident ว่ะครับทุกคน ไม่ไม่มี trident ว่ะครับทุกคนโอ้โหถ้าแบบเกิดมาแล้วแบบมี trident เลยนะจะเป็นอะไรที่แบบโคตรดีมาสงสัยผมต้องแบบว่ายไปเรื่อยๆนะผมคิดว่า ไปลองว่ายไปเรื่อยๆนะ เพื่อจะเจอ อยู่ที่สงสัยจะเจอยากนะครับ โอ้นี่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 อู้เจอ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 โอ้โห มามามาอย่างน้อยก็ถือว่าได้เจอนะ คือแต่ไม่ถือ trident นะครับ สงสัยต้องไปฟาร์มนอกรอบนะผมคิดว่า ถ้าฟาร์มในรอบนี้นะตายตายตายแน่นอนตายแน่นอนไม่เจอนะครับ อืม โอ้ เช้าอีกแล้วโอ้เช้าอีกแล้วครับทุกคน ไม่ได้แล้วนะครับผมโอเค ลองดูสักนิดนึงมีเกิดไหมอีกสักรอบไปอีกสักรอบ ขอวนเวียนอีกสักรอบนึงถ้าไม่เกิดนี่ผมพอแล้วนะครับผมไม่เจอนะ โอเค ปั๊มอู้ เกิดแล้วตัวโอ้ยทำไมไม่ drop ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทำไมไม่ drop ทำไมไม่เกิดเลยตัวที่แบบมีถืออา trident นะครับโอ้นั่นไง อืมเกิดยากจริงนะครับผมเกิดยากจริง drop ยากจริงด้วย โอเค หมดแล้วใช่ไหมโอ้ ทำไมพอตอนผมจะไปครับทุกคนทำไมมันเกิดเยอะจังอ่ะ อันนี้อันนี้คือผมผมจะปิดคลิปแล้วนะครับทำไมมันเกิดเยอะจังเลย ไหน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 ก็เกิดมาแล้วผมขอฆ่าหน่อยละกัน มา โอเคโอ้ เจอแล้วเจอแล้วเจอไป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  เฮ้ยแถบนี้เกิดเยอะครับทุกคนแถบนี้เกิดเยอะ Let's go อย่าเพิ่งซีสปอตโอ้ตอนนี้มันงานแล้วครับทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตไปไปไปจง drop จง drop จง drop drop ไหม drop ไหม ไม่ drop เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวขอนึงหายใจนิดนึง drop อะไร drop อะไร drop อะไร อ่าไม่มีนะครับไม่มีเมื่อกี้อะไรเข้าตัวเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อมันจะจมน้ำขอร้องเดิมหานิดนึงนะครับผม โอ้ยมืดมากมองไม่เห็นเลยโอ้อ๋อตรงนี้มันเป็นอู้ เฮ้ยผมทำฟาร์มวัวแต่ได้ฟาร์ม garden เอ้ยได้ฟาร์ม trident เฉยเลยว่ะครับทุกคน ตรงนี้มันมืดนะ ก็ว่าอยู่ทำไมเกิดเยอะ เมื่อกี้อะไรเด้งเข้าตัวผมอ่ะ ไม่ drop หรอครับทุกคนว่ะ อ๋อ drop เนื้อโอเค drop ยากจริงอะไรจริงว่ะ โอเคหมดแล้วมั้งนะครับหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีนะครับผมดูแล้วผมดูแล้ว โอเค โอ้ยจะปิดคลิปก็ไม่ได้ปิดผมเคืองใจไงผมอยากหาให้มันได้ไงครับทุกคน โอเคผมคิดว่า พอแค่นี้ดีกว่านะผมสลายคลิปภายในวันนี้นะน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผุดขึ้นนิดนึงไม่เจอแล้วใช่ไหม อย่าอย่ามาอีกนะ อืมเอาเป็นว่าเราเจอ อ่าซอมบี้น้ำที่ถือ trident ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ drop เนาะ ก็ตามนั้นนะผมมัน drop ได้เอ้ยมัน drop ค่อนข้างจะยากเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับผมก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สงสัยต้องไปหานอกรอบกันอีกสักนิดนึงแล้วนะครับทุกคนไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วเดี๋ยวผมฟาร์มตรงนี้แหละผมเจอที่ฟาร์มแล้วนะครับไป